พอดีวันนี้จารย์เคียง ตัดกล้วยหอมทองซึ่งแก่เต็มที่หนึ่งเครือ เครือก็ใหญ่ลูกก็ใหญ่ไม่ตัดสักที พอเจอฝนเข้าไป มันเลยแตกหมดเลยครับ ทีนี้ทำยังไงถึงจะไม่ให้มันเสียเปล่า จารย์เคียงก็เกิดไอเดียปิ้งขึ้นมาว่า ถ้าเราเอาไปบวชชีหรือเอาไปเชื่อม มันจะได้ไหม เอ้ามันดิบอะ เชื่อมได้ไง ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าดิบเนี่ยไปเชื่อมเนี่ยคงจะฝัดน่าดูครับ แต่กล้วยหอมทองเนี่ยถึงแม้ว่าจะดิบจารย์เคียงลองแล้ว มันกินได้ อร่อยด้วย แต่มันต้องมีกรรมวิธีครับ วันนี้จารย์เคียงจะนำเสนอกรรมวิธีในการบวชชีกล้วยหอมทองหรือเชื่อมกล้วยหอมทอง ตามจารย์เคียงไปดูครับว่ากรรมวิธีในการบวชชีกล้วยหอมทองดิบให้กินได้ทำอย่างไง ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะปลอกกล้วยแต่ก่อนเราจะปลอกกล้วยครับเราต้องเตรียมน้ำนั่นคือเตรียมน้ำใส่หม้อเรียบร้อย แล้วเอาเกลือใส่ บ้างเล็กน้อย เอาเกลือใส่ทำไม เพราะเวลาเราปอกกล้วยนะครับถ้าเราแฉน้ำเปล่าๆเนี่ย กล้วย จะดำทันทีเพราะมันเป็นกล้วยดิบ ปอกกล้วย ตรงที่มันเสียๆไปเราก็ตัดทิ้งไป เอาว่าต้องดีๆครับ เนื้อของกล้วยหอมทอง ที่ยังดีอยู่ก็จะสีสวยมาก ก็จะสีขาวจั๊วะเลยครับ หัน แฉน้ำเกลือทันที เนี่ย สีของเนื้อกล้วยก็จะขาวจั๊วะ ไม่ดำครับเพราะถ้าไม่งั้นนะถ้าไม่แช่น้ำเกลือนะดำช็อตแน่นอน ดีก็ปล่อยทิ้งให้เสียครับ เพราะง่ายก็เสียแน่นอนถ้าเราบ่มให้ซุกมันก็ซุกแต่มันกินไม่ได้มันเหนา เอามาแปรรูป เชื่อมซะเลย อันนี้ก็คือเนื้อกล้วยหอมทองนะครับ ที่จารย์เคียงได้ ปลอกแล้วก็ฝานเป็นชิ้นบางๆเสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะ เชื่อม ขั้นตอนต่อไปครับ ก็ต้องเตรียมมะพร้าวแก่ลูกนึง มะพร้าวอ่อนลูกนึง ซึ่งก็โชคดีครับบ้านจารย์เคียงก็มีมะพร้าวแต่มันสูงขนาดนี้แล้วทำไงจะเอามันได้แล้วเนี่ย จริงๆแล้วถ้าให้ปีนะโวยหมดปัญญาเลยเนี่ยเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วเกิดลมพัดฝนตกนะครับลมพัดอย่างแรงเลย มะพร้าวเลยหล่นมาให้จารย์เคียงถลายนึงครับเต็มๆส่วนมะพร้าวอ่อน ของจารย์เคียงก็มีอีกพอดีเลยครับ และยังเหลือลูกนึงด้วย ขั้นตอนต่อไป ปลอกมะพร้าวกัน จะได้กินไหมเนี่ย ได้สิ แม่เบี้ยครับแม่เบี้ย ขั้นตอนต่อไป จันเคียงจะแบ่งเนื้อกล้วยหอมทองส่วนหนึ่งทอดให้สุก หลายๆคนบอก ก็จะเชื่อมมะจะบวชเชียร์ทำไมต้องทอดกล้วยด้วย คือจากประสบการณ์ที่เคยทำมาครับส่วนหนึ่งก็จะเชื่อมแบบธรรมดา แต่ส่วนหนึ่งก็จะทอดให้สุกก่อนแล้วมาเชื่อมรวมกันทีเดียวเลย เหมือนทำกล้วยฉาบเลยครับ ทีนี้ก็กำลังทอดกล้วยหอมทองส่วนหนึ่งนะครับให้ในกระทะ เนื้อของกล้วยจะไม่เละ นะครับจะเป็นชิ้นใครชิ้นมันถ้าเราเชื่อมเลยโดยไม่ทอดสกอนเนี่ยมันจะเละเหมือน การเชื่อมมันเทศเลย ที่ทอดเสร็จแล้วจากนั้นก็ต้มให้น้ำตาลเดือดดีแล้วก็ใส่ กล้วยหอมที่ยังดิบๆอยู่ลงไปตาม ยังทันใส่อะไรเลย หลอยซะแล้ว
ช้อนกลางล้างมือ
แล้วก็ใส่กะทิ แต่ปรากฏว่า กะทิที่ใส่เป็นกะทิที่ซื้อ ทำท่าขูดอย่างนี้แม่เบี้ย แต่ใส่กะทิซื้อ สะดวกดีครับ ใส่ที่ทอดลงไป สีสันเป็นไง มันก็ตักใส่ถ้วย แล้วถ้วยของจันเชียงไม่ธรรมดาด้วยเห็นไหม ถ้วยสังคโลก ย้อนยุค ปลาอยู่ข้างในสัญลักษณ์ของสังคโลกสุโขทัย อูมามิ เสียดายช้อนไม่ใช่ช้อนสังคโลก
คนบอกว่าช้อนสังกะโลกเลยนะ
ที่นี่ก็ปล่อยให้มันแตกขาต้น ปล่อยให้มันแตกขาต้นเยอะๆ
มีต้องกินซุปเลยนะ
ต้องปล่อยไว้สุกแล้ว